ลาร้าอีกหน่อย โอเค ตำส้มตำแล้วค่ะคุณ ใส่กะปิ ขาดกะปิไปได้ปรุงก่อน แต่ก่อนพ่อตำก็ไม่เห็นปรุงก่อนนะ ก็โยนนั้นส้มตำนุ่นมะละกอลงก่อนอย่างงี้ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวก็ใส่อัน อัน มะเขือเทศใส่อะไรลงไปอย่างนี้ค่ะประมาณ ใส่ก็บีบใส่ โอ้ มา บีบใส่ แล้วก็ตำโจโจเจเจ ตำส้มตำก่อนค่อยจะอุ่นน้ำขนมจีน กินข้าวกับไก่ย่าง ปลาร้าแค่นี้แหละใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า ปลาร้ายังไม่ได้เขย่าขวดละ เขย่าแล้ว เดี๋ยวไปเอาไอ้ขวดนั้นมาใส่ โอ้ย ใส่ปลาร้าแบบแบบดำๆด้วยก็แล้วกัน มันมีแบบไม่ดำแล้วก็ดำดำแบบดำมันจะแบบ แต่ผสมนิดนึง ผสมมันก็ปลาร้า ก็ใส่หนึ่งช้อน อีกนิดนึงโอเคมันจะได้พอแล้วละแค่นั้นละ แล้วก็จุ๊ๆหากันโอเค จุ๊ๆประมาณนั้นนะคะมันไม่มีอะไร ใช่ไหมจุ๊ๆ ก็จะจุ๊จุ๊ ปลาร้าอีกหน่อย แล้วก็มะนาวนะคะยังไม่ได้ อร่อยอร่อยนะคะดูส้มตำเนี่ยอร่อย เผ็ดตำพริกสดพริกแห้งสามสี่เม็ดนี่แหละ แต่อร่อยมากๆชิมไปแล้วเมื่อกี้ น้ำกำลังอุ่นน้ำขนมจีนอยู่ ดูส้มตำยังตักไม่หมดนะ ดู โอ้ยอร่อยอร่อยตำทีก็ไม่เคยพลาด ไหนมั่วอีกแล้ว แล้วก็มีไก่นะ ไก่มันก็ยังแบบว่า ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะไก่ <laughs> ไก่กับไก่บคอยอันนั้นเป็นไหนมัน ไม่ค่อยเหลือง แต่มีไก่กินกับส้มตำ แล้วก็ ควัดให้หมด ควัดให้หมดที่อยู่ในในในนี่ค่ะ เห็นบอกว่าเราเห็นสับ โอ้ยเนาะ พี่บาง แซ่บเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆแล้วกัน กับลูกกับผัว ตั้งทีบ่ไปพลาด แซ่บนะแม่ ขนมจีนก็เยอะโอ้ยเนาะดู จะให้ดูดูไปแล้วเนาะเมื่อกี้ <laughs> มาดูใกล้ๆอีกจะให้ดูอีกสิ เอาส้มตำไปให้เบิ่ง หมุนนิดนึง ให้เห็นแม่โชคด้วยนะ เห็นตัวเราด้วยก็ดีนะของคลิปเนาะมีตัวเราด้วยอย่ามีแต่ส้มตำบางที <laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะมัน บอกไม่ถูกก็คือ มันอร่อยนะ